เป็นได่ยามซื่อแล้วบ่คิด โตนั่นโตนี่ อาจารย์นั่นอาจารย์นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นได มึง จื่อบ่ บัดยามบ่ถึกมาเนี่ย กินส่ำนี้ล่ะ บัดผู้เพิ่นเตือน อยากกินแซ่บอยู่ หนีตัวเมื่อคืนไปหาเขียดมาไว้อยู่ได้สองตัว โอ้ย กินหมดก็บ่ได้ จ่งไว้ท่ากินมื้อเช้านี่ อืม มาร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน หากบ่ อย่าให้กูเว้า โชคดีตัวมีผักให้กินอยู่ ผักหมดสิเฮ็ดจั่งใดกูบัด ไป ออกเรือนก็บ่ได้ ตำแฮงก็บ่ได้ มันสิขาด ยงมันกินมื้อเช้านำ โอ้ย ล้านเปอร์เซ็นต์